สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปชมทรัพย์ทำเลทอง อาคารพาณิชย์ 5 ชั้น และพื้นที่การค้ารวม 38 ตารางวา ติด BTS สะพานควาย ที่ตั้ง ปากซอยพหลโยธิน 15 แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร รายละเอียด อาคารพาณิชย์ 5 ชั้น บนที่ดิน 19 ตารางวา และพื้นที่การค้า 19 ตารางวา รวมที่ดินทั้งหมด 38 ตารางวา เพียง 50 เมตรจาก BTS สะพานควาย ตัวอาคารแบ่งเป็นห้องเช่าจำนวน 5 ห้อง พื้นที่การค้ามีห้องเช่า 1 ห้อง และพื้นที่ตั้งแผงขายของ 4-5 แผง อยู่ในทำเลพื้นที่การค้า รายล้อมด้วยคอนโดและแหล่งจ้างงาน แหล่งชุมชน ทำเลนี้สามารถทำอะไรได้มากมาย เป็นทรัพย์ที่น่าซื้อเก็บไว้ เหมาะมากสำหรับนักลงทุนที่อยากจับจองตึกในทำเลทอง สถานที่ใกล้เคียง วัดไผ่ตัน โรงพยาบาลเปาโลพหลโยธิน บิ๊กซีสะพานควาย โอกาสที่จะมีคนขายตึกในทำเลทองแบบนี้ต้องบอกว่า 20 ปีมีครั้ง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกรุณาติดต่อคุณฤทธิ์ 0942878264 หรือแอดไลน์ที่ @thpropertyinvestor